มาค่ะทุกคน มากินตำถั่วด้วยกันค่ะ ตำถั่วปูปลาร้ายั่วๆ ค่ะ แล้วก็มีไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างแล้วก็ปลาดุกย่างนะคะ มาเด้อ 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 ข้าวเหนียวจั่วๆ จ้าพี่น้องค่ะ อ่ะ ลองก่อน ตำถั่วค่ะพี่น้องค่ะ ใส่มือเลยมื้อนี้ มื้อนั้นตำบักหุ่งบ่ได้ใส่มือ เป็นบ่สุด ไปค่ะ ลองยังไง สุด ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าแบบว่าไม่ถูกใจใครนะคะ บ่ได้กินมูมมามเด้อค่ะพี่น้อง ปกติข้อยก็กินจั่งซี้อยู่แล้ว <laughs> ปลาดุกย่าง คือ มักกินจั่งซี้ กินแล้วมันได้อรรถรสไง กินอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังสิถ่ายร้านป้าเพิ่นมาให้เบิ่ง น้ำปลาร้านัวนัว ตำทุกอย่างเริ่มต้นที่ 40 บาท ให้หลายแฮง มีกับข้าวแบบว่ากับข้าวถุงพร้อม ไก่ย่าง ปลาดุกย่าง หมูย่าง ถ้าไปช้าคือหมดจ้า ไม่ได้กิน แซ่บ
เอาเหรอ?